เอวัมเมสุตังเอกังสัมยังภะคะวะภะราณสิยัง หารติอิสิปันเนียมิคาทายตัณโขภาควาปัญจวะคี่เยปิคุอามันเตสิทเวเมปิคเวอันตาปาบัชเตนนะเสวิตาพายาจายังกามสุขามสุขา นลิกานุโยโคหิโนคัมโมปุตุชนิโกะอนาริโยอนาตสันหิโตัวโยจายังอะตกิลมะทานุโยโคตัวโคอนาริโยอนาตสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุปอัน เตอนุปปัมมะมัชฌมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมปธาจากุคารณียานการณีอุปสมัยยาปินญาญาสัมโพธายณีพานายสังวัตติกตมมาจากสาปิคเวมะชิมา ปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมปทาจักุกรณียากรณีอุปสมัยอภปิญญาสัมพวัตายานิพานยสังวตติอายมิวะอริโยาทังคิโกมาโคสยทีทางสัมมาท ติสัมมาสังกัปปวสัมมาวาจะสัมมากรมมตัวสัมมาอาชีววสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาทิอายังโคสปิคะเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมปู ท่าจักุกรณียานกกรณีอุปสมัยยะปิญญายะสัมผวธานิตานนยสังวาตติิทังโัปนาิขเวทปุขังอริยศาสังชาติปิทุขัาชราปิทุฆัามรณงปิทุขังโสกปร ริเทวทูะทวมนาสุปายาสปิทูขาอติเยหิสัมประโยชน์โคทูโคปิเยหิวิประโยช์โคทูโคยามปีชังนลปฏิตามปิทูขังสังคีเตนะปันจุปาทานขันธาทูขาอิทังโค ปนาพีกะเวทุกสมุทัยโยอริยสัจจญาัาติหาปวนโนภวิกานันทิรากสหคกตาตาตรตาตราปินันทินีใสยทิตังกามตันหาปวัตัาหาวิปวตันหาอีทางโคปนาพีกเวทุกะ Kaniroto Ariyasa Jang Yota Sahya Watanhayase Savira Kaniroto Jaco Patini Sako Motti Analyo Itangko Panapika We Tu Kaniro Takamini Patipata Ariyasa Jang Ayamewa อาถางที่โกมาโคไซยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปตัวสัมมาวาจาสัมมากัมมตัวสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมา อทางทูกขังอริยศาสตร์จันติเมภีคะเวปุพเีอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลกอุทปาทิตังโขปนิทางทุกขังอริยศส์ ัจจปริญญาญาติเมปีคเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจากุมอุทะปาทิยานังอุทะปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลกุอุทปาทิตังโขปานิทังทุกทังอริยสัจจปริญญา ตาติเมปีขเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทะปาทิยานังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิอิทังทุคสมุทโยอริยสัจติเมปีขเวปุเพอนัน อนุสตสุธรรมสุจาคุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิเวโอเพอนโุสตสุ ธุทัมเมสุจักุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขสมุูทโยอริยสัจจังปะหีนันติเมพิคเวปุเพอานุสุเตสุธรรมเมสุจักุง อุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกนิโรธุะอริยสัจจันติเมพีกเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปา ทิวิชาอุทปาทิอาโลโกะอุทปาทิตังโคปนิตังทุกนิโรธุอริรยัสจังสัชิกาตปันติเมปีกเวปุเปอานุสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชา ุตปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปนิทังทัวกนิโรธัวอริยสัจจังสัจจิกตันติเมปีคเวปุเปอันนโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทธปาทิยานังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชาอุทธปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกนิโรทคามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมภีกขเวโบเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลกอุโปาทิตังโคปานิท ทั่งทุวกันิโรธขคามิเนปฏิปทาอริยสัจภาเวตาพันติเมพีกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุมอุทปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุทตปาติวิชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาทิตังโขปนิท ทั่งทวคนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจภาวิตันติเมพิกเวโปเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาทิญาณุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกุทปาทิยาวกิวัญจะเม ปีกเวอิเมสุจตุสุอริยัสัจเจสุเอวันติปริวัตังตวาดสาการังยถาพุตังยานตาสนังาสุวิสุทธังอโหสินิวตาวาหังปีฆเวสเทวเกโลเกสมารเกสพระมะเกสสมณพรหมณญ ิยาปชายาสเทวัมนุสัยยาอนุตระรังสัมมาสัมพุทินคภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยาตัวจัคโหมีพิกเวอิเมสุจัตตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวัสาการังยถาปุตตังยานทัสษ นางสุวิสุทธังอโหสิอะคาหังปีคะเวสเทวเกโลเกสมารเกสะพรมมเกสะสมนปรามณิยาปชายาสเทวมนุสายญอนุตรังสัมมาสัมปวทิงอภิสัมปวโทปาจัญญาสิงยานันจปนเมธา สนังอุตปาทิอากูปาเมวิมุติอายมันติมาชาตินาทิทานิปุณาภวติอิธมะวจะปะคะวะอาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุปะควโตภาสิตัอภินันทุงอิมาสมินจะปะนวัยยากรณาสมิงปัญญามาเน ายาสมาตูโกนทญญาสวิรชางวีตมะลังธรรมจากคุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสาพันตังนิรธวธรรมันติปวะติเตจะภคขวตาธรรมจากเกภุมมาเทวาเธรษมนุสเวสุนเตามภคขวตา

साथं सुतवा चा तुहाराजिका धेवा साथमनुर्वे सुहारा กานังเทวานังสาธังสุตวะตาวติงสาเทวะสาธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานั สัทธังสุตตวายามาเทวะสัทมโนุสเวสุขยามานังเทวานังสัทธังสุต วัสุสิตาเทวาสัตถมนุสสเวสุตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัตถมนุสสเวสุนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวะปารนิมิต Tawasawati teva sadhamano sa wesum paranimita นางสาธังสุตตะวะพระมกายิกาเทวะสาธมนุสสะเวสุงเอตัมปะกวาตาภารานสียังอิสิปตเนมิขทาเยอนุตระ มะจากังปวัติตังอาปาติวัติยังสัมเนีนาวาพระมเนีนาวาเทเวนาวามะเรนาวาพระมุนาวาเกนะจิวาโลกัสัมมีติ อิติหเตนะคะเนนะเตนะโมหเตนะยาวะพระมโลกาสัตตุอภพคฆาติยัญจัตสสะหัสีโลกาธาตุสังกามปิสามปะกามปิสามปะเวทิอาปมาโูจโอราโรโอปาสุโลเกปาตุระ โหสิอติกรรมเมวเทวานังเทวานุปวังอัถโคภะควาอุทานังอุทานิ สิอัญญาสิวตโพกนทันโยัญญาสิวตโพกนทันโยติอิติหิทังอายะสัมมาตุกนทันยะสัญญาโกนทันโยตเววนางหังอาโหุ